Kumtoto channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมี2วิธีที่ทำให้น้ำมันเก่าที่มีเศษผงเศษปุ่นหรือว่าเศษแป้งดำๆติดอยู่กับน้ำมันให้กลับมาใหม่ใสปิ๊งเหมือนเดิมมาฝากทุกๆท่านค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะสำหรับวิธีแรกน้ำมันเก่าก็ใช้ประมาณเกือบๆ1ขวดค่ะ จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็5ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็น้ำเปล่า150 ml แล้วคนให้เข้ากันจากนั้นก็นำน้ำมันเก่าขึ้นตั้งไฟค่ะเปิดไฟอ่อนๆพอน้ำมันเริ่มอุ่นก็เติมแป้งสาลีที่เราผสมน้ำไว้ลงไปในน้ำมันเลยค่ะ พอน้ำมันเริ่มเดือดแบบนี้ก็คนเล็กน้อยนะคะ ให้เดือดเบาๆด้วยไฟอ่อนๆแค่2นาทีก็พอค่ะถ้าใช้ไฟแรงหรือใช้เวลานานกว่านี้เดี๋ยวน้ำมันก็จะดำได้ค่ะ เนี่ยค่ะเวลาที่น้ำมันเดือดขึ้นมาแป้งสาลีก็จะช่วยจับเอาเศษฝุ่นดำๆก็จะทำให้น้ำมันมีความใสขึ้นค่ะ เวลานำไปทอดอาหารอีกครั้งหนึ่งก็จะไม่มีเศษฝุ่นดำๆติดอยู่ที่อาหารก็จะทำให้น่าทานอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะใช้วิธีกรองหรือว่าจะเทใส่ถ้วยแบบนี้ก็ได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้น้ำมันเย็นก็สามารถนำไปปรุงอาหารได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่าน้ำมันมีความใสแล้วก็ไม่มีเศษฝุ่นดำๆหลงเหลืออยู่เลยค่ะ และวิธีต่อไปก็จะเป็นวิธีที่2ค่ะวิธีนี้ก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ นำน้ำมันขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆเหมือนครั้งแรกค่ะ แล้วก็เติมข้าวสวยลงไปประมาณ2ทัพพีค่ะ แล้วก็คอยคนด้วยนะคะข้าวสวยก็จะช่วยจับเอาเศษฝุ่นต่างๆค่ะ ใช้เวลาเดือดแบบนี้ก็ประมาณ2นาทีเช่นกันค่ะ พอได้เวลาแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่าน้ำมันมีความใส แล้วก็น่าใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ และคำแนะนำของวิธีการใช้น้ำมันสำหรับทอดอาหารต่างๆก็ไม่ควรกลับมาใช้ซ้ำนะคะถ้าหากจำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้ก็ลองทำวิธีนี้ดูค่ะไม่มีเศษฝุ่นหลงเหลืออยู่ก็จะทำให้อาหารที่เราทอดก็จะกลับมาน่าทานเหมือนเดิมค่ะก็ลองไปทำวิธีนี้กันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง Kumtoto channel ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ